ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้อัพมีสินค้าอันนึงนะครับที่เพิ่งกดสั่งมาเลยก็คือเจ้านี่นะครับ เป็น USB-C to Micro B นะครับ สามจุดศูนย์ ต้องบอกว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เรา ไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับ พอร์ต Micro B นะครับ Micro B ก็คือพอร์ตที่เสียบกับพวกฮาร์ดดิสก์นะครับ พวกฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าที่จะเป็นพอร์ตประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ แล้วก็อีกอันนึงที่อัพใช้อยู่ก็คือจะเป็นตัว card reader นะครับ ก็คือค่อนข้างเป็นพอร์ตยุคเก่านะครับ เพราะว่าปัจจุบันน่ะพวกฮาร์ดดิสก์จะเป็น Type C to Type C เลยนะครับ อัพก็เลยได้สั่งเจ้านี่มานะครับ เป็นของ UGREEN นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกันแล้วเดี๋ยวเราจะลอง test ดูว่า เราสามารถเสียบเข้ากับตัว โทรศัพท์มือถือได้ไหมนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือที่อัพใช้อยู่เป็นพอร์ต Type C นะครับ ก็แกะกันเลยนี่ ของ UGREEN นะครับ อันนี้ ราคา ประมาณสองแบงค์แดงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ โอเค ก็ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับห่อ bubble มา นี่ อันนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นสายถักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูกันเลยนะครับ นี่เพื่อนๆ เทียบสั่งมาอันนี้หนึ่งเมตรนะครับ นี่ชื่อสินค้าคืออันนี้นะครับ โอเค ก็หนึ่งเมตรนะ เผื่อบางคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ แล้วเอาตัว เคส ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็สายจะได้ขึ้นมาพาดไว้บนโต๊ะได้นะครับ ก็สั่งเผื่อไว้นะครับ ราคา เอ่อ ห้าสิบเซนกับหนึ่งเมตรห่างกันประมาณ ห้าสิบบาทนะครับ โดยประมาณนะ เราใช้ยาวๆนะครับ นี่ หนึ่งเมตรนะครับเพื่อนๆ ก็พอร์ตด้านหนึ่งอย่างที่บอกเนาะ จะเป็น Micro B นะครับ ในกล้องเห็นไหมเอ่ย นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ Micro B นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C นะครับ เราก็เลยจะเสียบเข้ากันกับเจ้า card reader นี้ได้นะครับ นี่ เสียบเข้าไปเลย ก็เดี๋ยวอัพลอง test นะครับ เสียบกับ Samsung นะ เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับ นี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเราใส่ card reader ของกล้องเนี่ย ที่เป็นตัว เอส ดี card นะครับ ใช้ card reader ตัวนี้นะ ขึ้นไหมนะครับ โอเค ขึ้นสีแดงแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าใน แอปพลิเคชันของ Samsung เห็นไหมนะครับ อ่ากระพริบนะครับ อ่าขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ ยู เอส บี storage นะครับ ขึ้นนะครับ ใช้ได้นะครับ เปิดเข้าไปเราก็เห็นไฟล์รูปภาพนะครับ นี่เห็นไฟล์รูปภาพนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองใช้ test กับฮาร์ดดิสก์ดูนะครับ ก็ถ้าใช้ใน Samsung มือถือ Samsung นะครับ จะมีกด unmount นะครับ เพื่อนๆอย่าเผลอกดผิดนะ มันจะมี format กับ unmount นะครับ แล้วก็ ถอด เดี๋ยวเราลองกับตัว hard disk นะครับ อันนี้เป็น hard disk จานหมุนนะครับ เป็น portable hard disk หรือ hard disk พกพานั่นเอง นี่ไฟขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอน้องสักครู่นะครับ ก็ อันนี้มันสั่นอยู่นะครับเพื่อนๆทำงานอยู่นะครับ ขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่ หนึ่งเทราไบต์นะครับ มีที่ว่างอยู่อีกเจ็ดร้อย อ่า ตอนนี้ใช้ไปเจ็ดร้อยแปดสิบหกกิกนะครับ จาก ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เทราไบต์นะครับ ก็คือหนึ่งเทราไบต์แต่ได้ไม่เต็มนะครับ นี่ไฟล์ขึ้นนะครับเพื่อนๆ เป็นอันว่า อ่านได้นะครับ สายนี้ work นะครับ ก็ราคาประมาณสองแบงค์แดงเดี๋ยวอัพ ปักลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ ก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ ชื่อสินค้านะครับนี่ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับ ซื้อมาใช้เองนะครับ เพราะว่าเดิมทีเราจะมีเฉพาะ ยู เอส บี Type A นะครับ กับ Micro B นะครับ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถใช้กับ iPad รุ่นใหม่ๆ ที่เป็นพอร์ต Type C อ่ารวมไปถึง iPhone รุ่นใหม่หรือว่ามือถือ Android รุ่นใหม่นะครับ รวมไปถึงคอมพิวเตอร์บางอันที่ พอร์ต Type A ลดลงเป็นพอร์ต Type C มากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ